ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
โอเคดีมาก <laughs> เดี๋ยวร้องพร้อมกัน
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
เออเอื้อนได้เอื้อนได้
เฮ้ยนี่แบบเพื่อชีวิตดีมากเลยอะชาวร็อกมากเออ
เออ อ่ะท่อนต่อไปครับ
ดอกเอื้องสามปอยบ่อเกยเบ่งบานบนลานปื้นดิน
โอ้
จำไม่ได้
ดอกเอื้องสามปอยบ่อเกยเบ่งบานบนลานปื้นดิน
โอ้ขยี้ด้วย
ดอยตะเตือนมาปานปืนดิน
ดอกเอื้องสามปอ
ดอกเอื้อนสามปอยบ่เคยเบ่งบานอยู่กลางพื้นดิ
บอกเคย
โอ้โห
น
โอ้
อา
skill แบบไมค์ทอง่คำมากๆอืมกลัวหลุดมอยสามปอย
ไหนดูเขาว่า
อ๋อมอยสามปอย อืม
ไม่บทนี้ชัด
เอาขออีกอีกเพลงหนึ่ง
อ่ะ
พี่มาพระประแดงมาให้แมลงมอน พี่มาพระประแดงมาให้แมลงมอน
<laughs> พี่มาพาประแดงให้แมลงมอน
อุ้ยเกือบจะหมายแมลงมอยแล้ว
อ่ะโป๊ะ
พี่มาพระประแดงไม้มาแรงมอย
เออแมลงมอย โอ้ยวันนี้วันนี้แมลงมอย แมลงมอนมออย
อ๋อแมลงมอน
ยอผู้หญิงไม่ใช่ยอยักษ์
แมลงมอน
เออ
โอเค
ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนๆน้องๆนี่แหละเข้ามาแฟนฉันก็มีเนี่ยปลันมอยลกมาก
มอยลงมา
เออนั่นเนี่ย
แยกออกเลยว่าใคร
เราจะรู้เลยว่าใครเป็นแฟนจากฝั่งไหนเนี่ยคนดีอ่าชื่อว่าคนดีนะ
เอ้ย
มอยจนได้อืม พี่มาพระประแดงมาให้มาแรงมอน
พี่มาผ้าป่าแดงไม้แมลงมอน
เออ
พี่มาพระประแดงไม้มาแรงมอย
โอ้ perfect
เออเหมือนเดี๋ยวเจอในงานวัดไง
เที่ยวเดินแวะสอบซอนสี่ห้าจนอ่อนใจ
เดินทางสองซอนสีแยกประหลาดใจ
สี่แยกประหลาด
เที่ยวเดินแวะตอกซอยสี อะประหลาดใจกุ๊ก
ต่อต่อต่อ
แน่
แน่ดูทำชอบกลไม่ใช่คนอื่นไกล
น่าดูทำชอบกลนะไม่ใช่คนอื่นไกล
แน่ดูทำชอบคนไม่ใช่คนอื่นไกล
Perfect น้องพี่มอนหรือไทยสามวัยจงบอกมา
น้องพี่มอนหรือไทยไปบอกยา
ไปบอกยายก็มา เอา
ลบอ่ะ
เอ้า
น้องพี่มอยหรือไทยจะอะไรบอกมา
นี่ไปบอกยายด้วยตรงนี้
เอาจบยัง
จบแล้ว
มอยหรือไทย
อ๋อ
ฟุกมีความมักกะทายกได้อยู่นะ พี่ตั้มบอกขอให้น้องๆทีมงานประสบความสำเร็จแปลงเนื้อและหนึ่งซอกซอยก็มาโนบอดี้บอกฟุกเฟมหนีไป